Skip skip
Skip skip skip
เฮียแล้ว
ใจเย็นอยู่ใจเย็น
มันต้องใส่อินก่อนวะ
ใจเย็นใจเย็น
แป๊บนึงนะ
หนึ่งนะ
อรวรรณ
ยิ่งสมองเออเอออยู่เขียนแบบ
อรวรรณเป็นไงบ้างเพื่อน
เปลี่ยนชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่ได้
สุกุด
มันหายไปหายไป F อะไรนะ F อะไร
แป๊บนึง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 
F สรุป
ทำไมวุ่น
เปลี่ยนชื่อไม่ได้
ใจเย็น
ทำไมวุ่นวายอย่างนี้วะเนี่ย
ฝั่งซ้ายในบัญชีเห็น account ไหมในหน้าจอหลัก
ไอ้ account account
เห็น change name ไหมฝั่งขวา
change name change name อ่าฮะโอ้
โอ้ ได้เลยโยก
นี่ random คือคือมึงกะให้กู random จนเจอเขาให้หยกเลยเหรอ
มันพิมพ์ได้ไอ้ง่าย
ชื่อเล่นโบสชื่อเล่นโบสโบสเปลี่ยนเป็นชื่อเล่นโบส
มันมันพิมพ์ไม่ได้กูพยายามแล้วอ่ะ
กดจิ้ม
มันเปลี่ยนชื่อโบส
ก่อน
โคตรวุ่นวายเลยแม่ง
เขาก็ไม่ฆ่าติงซะหน่อย
ไปมีนไปไปมีนไหมอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทิ้งหยกไป
ทิ้งหยกไปทิ้งหยกไป
รู้สึกว่ามีคนหลุด
โน่
รู้สึกเหมือนกัน
เฮ้ยชมพูตาย
เยี่ยม
สวย
สวยหนึ่ง เฮ้ย ไปมีดไป มีนไปไหนอยู่ด้วย ไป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 เรา stick stick อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อุ้ยปิดไฟซะด้วย เฮ้ยอยู่ไหนอะ หามีนหาย โอ้โธ ปิดไฟหายเฉย เปิดเล่นหมดอะ อ่าทำ quest ดีกว่าทำ quest ดีกว่า เออมีนไปไหนมีน
อ่าเหมือนเหมือนเหมือน
ไปฆ่าคนมา
ห้องไอ้นั่นอะห้องอะไรวะอ่ะมัน
ห้องเชือดห้องเชือดห้องเชือดห้องรับมีดห้องรับมีดห้องห้องเก็บหลักฐานห้องเก็บหลักฐาน
เก็บอะไรวะ
เฮ้ยเก็บของเลยเหรอ
เออตามไป
ห้องอะไร
ศพอยู่ไหนมีนศพอยู่ไหน
เหมือนจะเป็นไอ้ที่ล้างลูก
ที่ล้างลูก
ล้างมีดที่ล้างดาบที่ล้างดาบที่ล้างมีด
ไม่ใช่
ที่ล้างมีดที่ล้างมีด
ห้องกลางห้องกลาง
ปาดเลือดเสร็จปาดปาดเลือดปุ๊บล้างล้างน้ำ
หยกหยกหยกเป็นคนเป็นวะเนี่ยฮะฮะ
ว่าไงอยู่กับโอ๊ค
หยกเป็นอีกหรือว่าเนี่ย
โย
เออหยกกับ
กูอยู่กับมึงเนี่ยโอ๊ค
มันอยู่ไหน
ตอนแรกเรากะจะพูบมีนนะแต่ทิ้งเรามีนหนีเราเราไม่พูบให้แล้ว
มีนมีนกลัวมีนกลัวแบบเห็นเห็นเฟิร์สดำ
ไม่แล้ว
อะไร
มีนกลัวอะไรรู้ไหมเฟิร์สมีนกลัวอะไรมีนกลัวเฟิร์สเห็นเวลาฆ่าไง
ไม่
ไม่ได้เลี้ยงซะหน่อย
คือทุกคน ทุกคนแบบไม่ได้กูไปเล่นในที่ไอ้เฟิร์สเล่นมาเมื่อกี้ที่เสียงมันตดอะแบบแบบแบบไปแบบแบบแบบ
หนีก่อน หนีก่อน ไม่อยู่แล้ว เอา โอ้ ทำไมมาอยู่ตรงนั้นเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเป็นโบ๊ทวะมันใส่หมวกอะ
เฮ้ย แค่ใส่หมวกเนี่ยนะวิศวกรอ่ะ
แค่ใส่
ใช่ใช่
มาคุณมีดนี่กูสู้เลยนะ
โอ๊กอยู่ไหนโอ๊กอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่ได้ดูชื่อ
อยู่กับกู อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกู
อ่าเป็นคู่เป็นคู่โหวตหยกเลยเป็นคู่
แหมพอกูบอกอยู่กับกูแล้วก็อยู่กับกูด้วยเลยนะตะกี้กูอยู่กับมึงแล้วหยกแค่เดินผ่าน
skip ใจชี
skip skip skip
ไม่
กด
skip อยู่ skip
skip
skip จริง
ไม่นะ
จริง
skip โหวตเพื่อเป็นลงอีกคน
เอาเดินไปห้องอีกแล้วแม่ เอากูลืมปิด
เฟิร์สเฟิร์สประกอบปืนให้ดูหน่อย ลืมปิดไหม
เอาหายแล้วเหรอ อะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อ อ่าเล่นเป็นเล่นเป็น แม่ นั่นอะไรอ่ะอุ้ย สายไฟสายไฟ หยกเป็นแล้วมั้งเงียบไปแล้ว เออ คือถ้าหยกไม่ใช่นะคือแบบมันจบนานแล้ว จริง จบตั้งนานแล้ว <laughs> อ่ากดตุ่มกดตุ่ม
เอ้า
กำลังพยายามไปอยู่เลย
เฮ้ย
อ่ามีนเดินข้างหลังใครวะ
มันมีมันมีคนเราอยู่ตรงหน้ายานตรงตรงไอ้ที่กูอ่านว่า อ่านมันอ่านว่าอะไรวะถ้าอ่านเองอ่านว่าคอกไหม
ชกชกไปชกไป
อ่าหน้ายานหน้ายานตรงที่กูให้ดูไอ้นั่นน่ะ
อ่า
มันมีคนเคลื่อนไหว
เมื่อกี้เดินผ่านมีนไป
ไวมาก คือเหมือนมีคนมุดท่อ
ผมอยู่ห้องกล้องครับกำลังดูกล้องอยู่
เฮ้ยมุดท่อ
เปล่า
กำลังตั้งใจกำลังตั้งใจเชื่อมไฟฟ้าอยู่เลย
มันเหมือนมันเหมือนมันมีอยู่ตรงที่หนึ่งที่มันมีสองคนอะแต่แล้วก็เหลืออยู่คนเดียวแบบไวมาก
เฮ้ย ข้อมูลเป็นจริงปะเนี่ย
โค้ดกับเรา
เฮ้ย
เชื่อนะเชื่อนะ
หรือเปล่า ตรงไหนอะตรงไหน
ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเราอยู่ตรงเอ่อ <laughs> อ่ะหน้ายานใช่
หน้ายานโอเค
ขับด้วย
หน้ายาน มันมีที่ดูด้วยเหรอ
มีมี
มีมีมีอยู่หน้ายานแล้วก็
หน้าหน้ายานจะเป็นพวก
ชื่อ
สแกนอะ
ชื่อ โอเคมัน
เฮ้ยมีสแกนด้วยเหรอ
สแกน ไม่เป็นสแกนนะนุสแกนว่าคนอยู่ห้องนี้กี่คน
skip
skip skip
อ่า skip skip
นะ
ใครมันโหวต
แล้วกด skip นะ
เคยหมดผมวะเนี่ย
ฮะเราเอง
ฮะ
เอา เอาจบไปจัง
ฮะจบไปเดี๋ยว
หยกโหวตเมื่อกี้หยกโหวต
คาโก้คาโก้
แน่
ไม่มีพ่อ
ฆาตกรไม่ฆ่าเหรอ ไม่โอ้กบฏแหละ ใครก็ได้เนี่ย น่าสงสัย จริง ไม่มีใครบอกข้อมูลกันหรอก เล่นจริงอ่ะ เนี่ยทำตัวเงียบ เฮ้อเฮ้ออ่าขาดอีกตั้งหนึ่งวิ
โอ้โหกดน้ำ
แน่
แม่
quest กูก็ยังไม่เสร็จสักที
กำลังกำลังจะยื้อใจมีนอยู่เลย
พี่ขอพูดก่อนว่ากูได้ปาดแค่เฟิร์สคนเดียว ที่เหลือไม่ใช่กู
โอ้โห เลือกปาดถูกคนด้วยนะ
เฮ้ยผมปาดแค่ว่าเอิร์ธเอง
มึงเองไม่ต้องมายุ่งกับกู
โค้ด
ไอ้เนี่ย
โค้ด
ตอนกดอ่ะต้น
รอดรอดไปนะมีน
อ่ะแล้ว
ไม่มีใคร skip สักคน
ใจเย็นใจเย็น